สวัสดีค่ะ วันนี้สนจะมาแชร์วิธีการกรอกใบเชิญวีซ่าเยี่ยมของประเทศสวีเดนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเยี่ยมญาติ เยี่ยมแฟน หรือเยี่ยมเพื่อนนะคะ จริงๆแล้วผู้ที่ต้องกรอกใบเชิญนะคะ จะต้องเป็นผู้ที่เชิญเราไปประเทศสวีเดนนะคะ แต่ยังไงเราก็ควรต้องรู้นะคะว่าข้อมูลในนั้นมีอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะมั่นใจได้ว่าผู้เชิญกรอกข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ สนจะทำไปทีละข้อ step by step นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ทำตามกันนะคะ เริ่มจากขั้นตอนไหนเราไปดูกันเลยค่ะ
แบบฟอร์มนี้เป็นแบบฟอร์ม Invitation ก็คือแบบฟอร์มของผู้เชิญที่อาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งสามารถเชิญญาติ แฟนหรือเพื่อนให้ไปเที่ยวที่ประเทศสวีเดนได้ภายในระยะเวลา 90 วันนะคะ หมวดแรกก็จะเป็นหมวด A นะคะ เป็น personal details เป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้เชิญนะคะ ช่องแรกก็จะเป็นนามสกุล ถัดมาก็จะเป็นชื่อ ชื่อเต็มนะคะ ที่ประเทศสวีเดนเขาจะมีชื่อ ชื่อจริง ชื่อกลางนะคะ ให้ใส่ช่องนี้เลย แล้วก็หมายเลข ID card เพศชายหรือเพศหญิง สัญชาติ ที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็อีเมล address นะคะ ตรงส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับงานอาชีพของผู้เชิญนะคะ อันดับแรกก็ใส่อาชีพของเราลงไป หรือถ้าเป็นลูกจ้างก็ให้ใส่ชื่อนายจ้างหรือบริษัทที่เราทำงานนะคะ เริ่มทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่ รายได้ประจำปีของเรารวมเบ็ดเสร็จแล้วเท่าไหร่ แล้วก็มีรายได้ทางอื่นอีกไหม ถ้ามีก็ให้กรอกลงไปด้วยนะคะ เช่นทำงานออนไลน์หรืองานอย่างอื่นที่เราทำเป็นอาชีพเสริม ถ้ามีก็ให้ใส่ลงไปด้วยนะคะ ถัดลงมาจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับผู้สมัครนะคะ เป็นนามสกุล ชื่อ ช่องนี้ให้ว่างไปเลยนะคะ เพราะเรายังไม่รู้ ช่องนี้เป็นนามสกุลเดิม ถ้ามีนะคะ วันเดือนปีเกิด ผู้ชายหรือผู้หญิง สัญชาติ ที่อยู่ปัจจุบันและประเทศนะคะ เบอร์โทร แล้วก็อีเมลนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการไปเยี่ยมเยียนที่ประเทศสวีเดนนะคะ อันแรกก็คือผู้สมัครจะไปเยี่ยมคุณที่สวีเดนเมื่อไหร่ แล้วก็นานแค่ไหน ปกติทุกครั้งที่สนทำนะคะ สนจะรู้ว่าจะไปช่วงเดือนไหนก็จะเขียนลงไปเลยเป็นเดือนนะคะ ช่วงเดือนนี้ถึงเดือนนี้นับแล้วเป็น 3 เดือนเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเรารู้วันที่เราก็สามารถเขียนวันที่ลงไปได้ด้วยนะคะ ช่องนี้จะเป็นจุดประสงค์ในการเยี่ยมเยียนนะคะ เราสามารถบอกเหตุผลลงไปในช่องนี้ได้ เช่น ไปเยี่ยมแฟนแล้วก็ครอบครัวของแฟนอะไรประมาณนี้นะคะ ถัดมาผู้สมัครจะอาศัยอยู่ที่ไหนในระหว่างที่มาอยู่ที่สวีเดนนะคะ เราจะอาศัยอยู่บ้านแฟน อยู่บ้านเพื่อน อยู่บ้านญาติ เราก็กรอกลงไปเลยนะคะ กรอกที่อยู่ลงในช่องนี้เลยนะคะ หรือถ้าเป็นโรงแรมก็ให้กรอกชื่อที่อยู่โรงแรมลงไปได้เลยนะคะ ถัดมามีคนอื่นไหมที่ยื่นขอไปพร้อมๆกันนะคะ เรามีคนอื่นไปด้วยไหมมีลูกหรือมีพ่อมีแม่มีญาติคนอื่นตามไปด้วยไหมให้ระบุลงช่องนี้นะคะ ให้ระบุชื่อแล้วก็วันเดือนปีเกิด ข้อ C จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะแรกเขาจะถามว่าใครเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ผู้สมัครในขณะที่อยู่สวีเดนนะคะ ข้อแรกก็คือผู้สมัครเอง อันที่สองมี อันนี้ก็หมายถึงผู้เชิญนะคะ ข้อ 3 ก็คือ another person ก็คือเป็นคนอื่นนะคะ เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่สองข้อแรกนะคะ เราเลือกข้อ 3 ถ้าเป็นคนอื่นที่ออกค่าใช้จ่ายให้ ให้ระบุชื่อแล้วก็ที่อยู่ของเขาด้วยนะคะ ต่อมาข้อ D เป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้สมัครกับผู้เชิญนะคะคำถามแรกเขาก็จะถามว่าคุณเกี่ยวข้องอะไรกับผู้สมัครให้ระบุ ถ้าเป็นแฟนก็คือเป็นแฟน boyfriend girlfriend เป็นสามีภรรยา หรือเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นเพื่อนนะคะ ให้ระบุ ถัดไปถ้าคุณไม่เกี่ยวข้องกับผู้สมัครก็ไม่ได้สนิทกันก็ให้แจกแจงรายละเอียด ก็ให้ระบุลงช่องนี้นะคะว่ารู้จักกันได้ยังไง ข้อถัดมาคุณรู้จักกันมานานแค่ไหน เราสามารถแจกแจงได้นะคะว่ารู้จักกันมากี่ปีกี่เดือน รู้จักกันมาตั้งแต่ปีพศไหน ต่อมาข้อ E จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้สมัครนะคะ ข้อแรกจะเป็นสถานะของผู้สมัครนะคะ จะโสด หรือแต่งงาน หรือมั่นหมายกันอยู่ หรือหย่าร้าง อยู่กินด้วยกันหรือเป็นม่ายนะคะ ให้คลิกช่องไหนก็ได้นะคะ ที่ตรงกับผู้สมัครนะคะ ถ้าแต่งงานก็ให้ระบุชื่อสามีภรรยาคู่ครองของผู้ยื่นคำร้องนะคะ ถัดมาผู้สมัครช่วยเหลือตนเองในประเทศบ้านเกิดอย่างไร หมายถึงเขาทำมาหากินอะไรอาชีพอะไรอะไรประมาณนี้นะคะทำอาชีพอะไร ถ้าเป็นลูกจ้างก็ให้ระบุชื่อบริษัทที่เราทำงานอยู่ เริ่มทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้อถัดมาหากผู้สมัครทำงานอยู่ ในช่วงที่เขามาเยี่ยมเยียนสวีเดน เขาอยู่ในช่วงวันหยุดหรือลางานหรือลาออกจากงานเลย ให้ระบุลงช่องนี้นะคะ แล้วก็หากผู้สมัครกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้ เขาหยุดเรียนหรือพักการเรียนอยู่หรือเปล่าให้ระบุลงช่องนี้นะคะข้อต่อมาผู้สมัครเคยมาที่สวีเดนก่อนหน้านี้หรือไม่ ถ้ามาให้ระบุว่าเมื่อไหร่นะคะ ระบุปีก็ได้ว่ามาปีไหนบ้าง หรือถ้ารู้วันที่ก็ให้ระบุวันที่ลงไปด้วยก็ได้ค่ะ ข้อถัดมานะคะ ผู้สมัครมีญาติที่อาศัยอยู่ในสวีเดนหรือเปล่า ถ้ามีให้ระบุชื่อเมืองแล้วก็อายุสัญชาติของบุคคลนั้นนะคะ ผู้สมัครมีประกันสุขภาพและอุบัติเหตุหรือเปล่าขณะที่เดินทางมาอยู่ที่สวีเดน ถ้ามีก็ตอบ yes ถ้าไม่มีก็ตอบ no เขาจะเดินทางไปไหนหรือเปล่าหลังจากที่มาที่สวีเดนแล้ว ถ้าเดินทางไปไหนก็ให้ระบุลงไปช่องนี้นะคะ หรือถ้ากลับไทยก็เขียนว่า go back to Thailand นะคะ ถ้าจะเดินทางไปประเทศอื่น ประเทศนั้นได้อนุญาตให้เดินทางเข้าไปหรือเปล่า ให้ระบุลงช่องนี้นะคะ ต่อมาข้อ F นะคะ เป็นข้อมูลอื่นๆ ถ้าเราอยากระบุอะไรลงไปก็ระบุลงไปช่องนี้ได้เลยนะ เช่น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า แฟนของผมจะได้รับวีซ่าเพื่อมาเยี่ยมผมในปีนี้ หลังจากที่ไม่เจอกัน 3 เดือน 6 เดือน อะไรประมาณนี้นะคะ ถัดมาข้อ G นะคะ เป็นเอกสารที่ต้องแนบมาด้วย ข้อ 1 เป็นหมายเลขบัตรประชาชน ID card นะคะ เพื่อยืนยันว่าผู้เชิญมีตัวตนจริงนะคะ ข้อ 2 เป็นสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เพื่อยืนยันว่าผู้เชิญมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง ข้อ 3 เป็นเอกสารรายละเอียดรายได้และก็ทรัพย์สินของผู้เชิญนะคะ เช่น สลิปเงินเดือน หรือ statement ธนาคารย้อนหลัง 3 เดือน งบบำเหน็จบำนาญ หรือหลักฐานการจ่ายภาษีประจำปีนะคะ พอมาหน้าสุดท้ายนะคะ ให้กรอกเมืองที่ผู้เชิญอาศัยอยู่ แล้วก็วันลงวันที่นะคะ แล้วก็ขวามือสุดให้เซ็นลายมือชื่อเหมือนในพาสปอร์ตนะคะ พอหลังจากที่ผู้เชิญกรอกเสร็จแล้วนะคะคือให้สแกนแล้วก็ส่งทางอีเมลนะคะ จะสะดวกรวดเร็วถึงเลยทันทีนะคะสำหรับขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ